สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมวัฒนบุญจับ นักอักษรศาสตร์จากสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ของกรมศิลปากรมารับหน้าที่ดำเนินรายการครับเราได้พูดได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของเงาะป่า มาตั้งแต่ช่วงของคำนำมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเอาเรื่องในส่วนของที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ซึ่งเป็นผู้พระราชนิพนธ์เรื่องนี้ ได้เขียนบอกเกี่ยวกับเรื่องของรูปของเงาะเอาไว้มาอ่านให้ฟังกัน และในขณะเดียวกันนั้น ก็คงจะเสริมในบางสิ่งบางอย่างจากการที่ผมได้ออกภาคสนามแล้วก็ไปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเงาะป่าจริงๆมาให้เทียบกันด้วย นะครับ ในช่วงต้นนี้คงจะเอาส่วนที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบอกรูปพวกเงาะโดยสังเขปมาอ่านให้ฟังกันก่อนก็แล้วกัน เนื้อความตรงนั้นมีบอกว่า พวกที่เราเรียกว่าเงาะมีหลายจำพวกตามที่เราตรวจพบปะ แต่ไม่จำเป็นจะต้องยกมากล่าวในที่นี้ ที่จะกล่าวบัดนี้ประสงค์เอาพวกที่ตัวมันเองเรียกตัวว่ากอย หรือถ้าจะว่าตามหมวดหมู่ซึ่งมิสเตอร์อานันเดลเขียนไว้ ก็เป็นพวกที่เรียกตามภาษามาลายูว่าเซมังหรือสกาย แต่จะต้องเข้าใจอย่างภาษาของเราที่เรียกว่าเงาะ ซึ่ง มันเรียกตัวมันเองว่ากอย นะครับ ขอเสริมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนที่เราเรียกว่าเงาะเนี่ยน่าสนใจมาก มีคนเขาถามบอกว่า ทำไมถึงต้องเรียกว่าเงาะ แล้ว ทำไม ถึงเรียกคนเหล่านี้เนี่ย เหมือนกับชื่อผลไม้ด้วย เพราะว่าเราก็มีผลไม้ที่ผิวสีออกสีส้มสีแดงแล้วก็มีขนรอบๆว่าเงาะด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีคนถามอีกว่าตกลงผลไม้ที่เรียกว่าเงาะ กับ กลุ่มคนป่าที่เราเรียกว่าเงาะป่านั้น เรารู้จักอะไรก่อน แล้วก็เรารู้จักอะไรหลังนะครับ คือถ้าหากว่าเราไปสืบค้นกันเนี่ยน่าสนใจว่า ผลไม้ที่เราเรียกว่าเงาะนั้น น่าจะเข้ามาทีหลังการที่เรารู้จักกลุ่มคนที่เราเรียกว่าเงาะป่าครับ มีอะไรที่เป็นตัวยืนยันอย่างนั้น เพราะว่า ถ้าหากว่าเราไปเรียกตามภาษาท้องถิ่นแล้วเนี่ยนะครับ ผลไม้ที่เราเรียกว่าเงาะกันจริงๆเนี่ย น่าจะเป็นการกร่อนเรียกให้สั้นลง เพราะว่าคนในท้องถิ่นในสมัยก่อนจริงๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า ลูกผมเงาะ นะครับแสดงว่ามันต้องมีลูกผลไม้เข้ามาทีหลังและเผอิญ เจ้าขนที่อยู่รอบๆผลไม้ชนิดนี้เนี่ยไปเหมือนกับผมของเงาะที่เคยเห็นอยู่นะครับดังนั้นถ้าหากว่าจะให้เป็นการสันนิษฐานในชั้นต้นว่า เรารู้จักเงาะก่อนที่เป็นคนนะเงาะที่เป็นคนก่อนผลไม้หรือเปล่า ค่อนข้างจะยืนยันครับว่าเรารู้จักเงาะที่เป็นคนก่อนนะครับแต่เผอิญว่าผลไม้ที่เข้ามาทีหลังลูกมันคล้ายกับผมของเงาะในสมัยก่อนจะเรียกว่าลูกผมเงาะแล้วตอนหลังคำว่าผมตรงกลางหายไปจึงเหลือเฉพาะคำว่าลูกเงาะเท่านั้น ซึ่งตรงนี้คงจะขอออกนอกเรื่องนิดๆหนึ่งนะครับแต่คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังเหมือนกัน บางครั้งเนี่ย เราถ้าลองคิดให้ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งลงไปอีกหน่อยจะมีคำลักษณะเดียวกันอีกเยอะเลยทีเดียวในการใช้เปรียบเทียบกัน นะครับ ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า ถ้าเราเรียกของที่มีการ เปลี่ยนรูปนะครับ พุทรา ถ้าไปทำให้แห้ง เราเรียกว่าอะไรครับ เราก็เรียกว่าพุทราแห้งถูกไหมครับ คือผลไม้ทุกอย่างพอเวลาเราทำให้แห้งเราก็จะเรียกว่าเป็นพลับแห้งเป็น พุทราแห้งเป็นอะไรไปหมากแห้งนะครับ แต่ว่ามีผลไม้อยู่อย่างหนึ่ง ซึ่ง พอเวลาที่เราทำแห้งแล้ว เรากลับไม่เรียกผลไม้อย่างนั้นว่าเป็นชื่อแห้ง อย่าเพิ่งงงนะครับ ผลไม้ที่ว่านั้นก็คือ องุ่นสังเกตไหมครับ ถามว่าองุ่นเนี่ย เมื่อนำมาทำแห้งแล้วเราเรียกว่าอะไรครับ เราจะไม่เรียกว่าองุ่นแห้งเห็นไหมครับ เราจะเรียกว่าลูกเกด ทำไมถึงเรียกว่าลูกเกด ก็เพราะว่าเจ้าองุ่นแห้งที่ทำเมื่อแห้งแล้วเนี่ย ทั้งรูปร่างและก็รสชาตินะครับน่าจะเป็นรสชาติเป็นสำคัญ รสชาติขององุ่นแห้งเนี่ยเหมือนรสของลูกเกด ซึ่งเป็นไม้พื้นถิ่นของเรา แต่ว่าตอนหลังเราไม่มีลูกเกดให้กินกันดังนั้นเมื่อเอาองุ่นแห้งเข้ามาอยู่ในสังคมบ้านเราเผอิญองุ่นแห้งเนี่ยรสเหมือนกับลูกของเกด เราก็เลยมาเรียกองุ่นแห้งว่าลูกเกดไปโดยปริยายเป็นการเปรียบเทียบกันคล้ายๆกันนะครับตรงนี้เรา กลับเข้ามาที่เรื่องของเงาะป่ากันกันแล้วกัน ในส่วนที่เป็นพระราชาธิบายนะครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างหน้าตาของเงาะป่าท่านบอกว่า พวกนี้ รูปพรรณไม่สู้สูงใหญ่ ตามักจะแหลม จมูกกว้าง แบน แต่ปากไม่เจอเหมือนกับนิโกร ผมเส้นอ่อนและขมวด ผู้ชายไว้ผมกลมรอบศีรษะเช่นเงาะหัวโขน แต่ผู้หญิงไว้ยาวอย่างมวยก็มี แต่ที่ตัดสั้นเป็นพื้น หมายความว่า เงาะป่าไว้มวยน่ะ หาได้มีเห็นนะครับแต่ว่าในส่วนของที่เราเห็นเป็นพื้นจริงๆแล้วมักจะตัดสั้นนะครับคือตัดผมแล้วผมก็ขมวดติดหนังศีรษะกันซะเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าถามมาว่าเงาะป่าผมยาวมีไหมมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ แล้วก็มีอธิบายบอกว่า ผิวของเงาะป่านั้น ผิวดำเจือแดงไม่ใช่ดำเขียว ถ้าคนเราเปรียบเทียบดำคงจะนึกภาพออกนะครับดำเจือแดงก็คือออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะถ้าเป็นดำเจือเขียวก็ออกเป็นสีดำออกเหมือนกับพวกสีสำริดนะครับซึ่งพวกนี้จะเป็นกลุ่มนิโกรที่อยู่ในแอฟริกาซะส่วนใหญ่ในขณะที่ว่ากลุ่มที่เป็นนิโกรบ้านเรานะครับเป็นกลุ่มของเงาะป่าจะเป็นออกสี น้ำตาลไหม้แดงๆอมดำ นะครับ แล้วท่านก็บอกว่าก็ไม่ใช่เฉพาะแต่ดำอย่างเดียวที่สีจางออกไปก็มาก บางพวกสีเหมือนคนปกติ แต่มักจะเป็นลาย เช่นแผลออกฝีตามตัวมาก ด้วยเมื่อเด็กๆมักเป็นแผลต่างๆเป็นพื้นกำลังย่อมเป็นคนแข็งแรงนะ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ คือในส่วนที่พอเวลาที่เราออกภาคสนามนะครับที่ไปเจอกับพวกเงาะเราก็ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความงามของคนที่เป็นกลุ่มเงาะเหมือนกันก็ถามเขาว่าคนที่เขาคิดว่าสวยเนี่ยเป็นอย่างไร โลกทัศน์ความคิดของเขาเขาไม่คิดว่าผู้หญิงที่เป็นนางงามที่เราประกวดได้ Miss Universe หรืออะไรเนี่ยถือว่าสวยเขาไม่ถือว่าสวยนะครับ เขาถือว่าผู้หญิงที่สวยจะเป็นผู้หญิงผิวคล้ำและผมต้องขมวดติดหนังศีรษะ นะครับถึงจะสวย แต่ว่าผู้หญิงที่สวยของเขาเนี่ยกลับกลายเป็นจุดที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ถ้าสังเกตก็คือว่า ผู้หญิงผิว ต้อง เรียบเนียนดำจึงถือว่าสวย เพราะว่า ในสังคมของเขานั้นจะหาผู้หญิงผิวนี้ยากเหลือเกิน ทำไมถึงยากครับเพราะว่า นอนนั้นก็ถูกแมลงกัดบ้างอะไรบ้างขึ้นมาหาผิวเนียนๆดำๆยากนะดังนั้นแทนที่จะมองที่หน้าตาแต่เพียงอย่างเดียวเขามองที่ว่าผิวเนียนไหม ถ้าผิวดำเนียนนั่นแหละผู้หญิงสวยของคนเงาะเขานะครับเขาไม่มามองว่าต้องผิวขาวตาคมหรือว่าอะไรขึ้นมาเขาไม่ได้มองตรงนั้นเท่าไหร่นักนะครับ คราวนี้ในส่วนของพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 5 ที่บอกรูปเงาะบอกว่า พวกนี้ความคิดอยู่ข้างจะฉลาดจำแม่น ตามปกติของคนชาติที่ไม่มีหนังสือ คนจะอยู่ข้างฉลาดไม่ใช่ชาติที่ดุร้าย ไม่มีความคิดในทางเพาะปลูกหรือว่าเลี้ยงสัตว์ ชอบแต่หาสิ่งของเกิดจากธรรมดาเองคือตัดหวายตัดเตยตีผึ้ง ลนน้ำมันยางมาแลกเปลี่ยน อาหารกับหมู่บ้านคน วิชาช่างที่ทำได้ก็คือสานสมุกใบเตย สานตะกร้า หรือกระโปรงที่เรียกกันว่าจองด้วยหวาย สานเสื่อกระสอบใบเตย ขุดมันเป็นงานของผู้หญิงในเวลาที่ผู้ชายไปทำงานอยู่ในป่า ที่อยู่ตามปกติ จะอยู่ในทับ นะทับเนี่ยคือทอทหารแม่นอากาศบอใบไม้นี่แหละครับซึ่งจะมีความหมายว่าที่อยู่ในภาษาของที่เราเก็บไว้ในพจนานุกรมเหมือนกันนะครับ บรรดาเงาะก็อยู่ในทับนะซึ่งทำสูงจากพื้นดินโดยใช้กิ่งไม้ง่ามเป็นตอหม้อ หลังคาทับนั้น มุงด้วยใบไม้นะมีใบปาล์มอย่างต้นตาลก็มีตรงนี้นะครับซึ่งก็ถือกันว่าการสร้างพวกนี้ไม่สู้ที่จะมิดฝนเท่าไหร่นะ หน้าฝนกันฝนไม่ค่อยจะได้ ย่อมเข้าไปอยู่ในอาศัยในถ้ำโดยมาก ทับที่อยู่นั้นมักจะปลูกเป็นหมู่ รายๆกันตามพวก คงมีต้นไม้ใหญ่ที่เหลือไว้ มีลานตัดตอไม้เป็นที่แจ้งสำหรับเล่น ที่ซึ่งตั้งทับนั้น ย่อมหาตำบลที่ใกล้ธารน้ำเป็นสำคัญ ถ้าหากว่าจันจะต้องอยู่ไกลหน่อย มันสามารถที่จะทำรางด้วยไม้ไผ่ต่อให้มาตกถึงที่อยู่ และจำจะต้องมีที่ซึ่งเกิดเผือกมันในที่ใกล้ แห่งหนึ่งแห่งใดเป็นเสบียงกรัง จึงจะเป็นที่ตั้งทัพได้ ถ้าหมดมันหรือมีเหตุคนตายเป็นต้องย้ายไปตั้งทัพเสียที่อื่น นะ นี่ก็เป็นการบ่งบอกธรรมชาติของกลุ่มคนเหล่านี้ก็คือว่าการตั้งที่อยู่อาศัยนั้นก็ ตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งที่จะขุดเผือกขุดมันกินง่ายๆ นะครับ แล้วก็จะมีการโยกย้ายไปตามโอกาส นะซึ่งในพระราชนิพนธ์ก็จะบอกว่า คนเหล่านี้ มักจะย้ายก็ต่อเมื่อขุดเผือกขุดมันไม่ได้แล้วคือแหล่งอาหารหมดกับมีคนตายในหมู่บ้านแล้วก็จะย้ายกัน นะครับ แต่ถ้าหากว่าในส่วนของที่ได้ไปเก็บข้อมูลไปเจอกับพวกเขากันมานี่มีจุดน่าสนใจเพิ่มอีกอย่าง2อย่างนะครับว่าพวกนี้จะหนีไปเพราะอะไร นอกเหนือจากการที่อาหารหมด นอกเหนือจากการที่มีคนตายในหมู่บ้าน อีก2สาเหตุที่พวกนี้มักจะหนี ก็คือ ขับถ่ายมาจนกระทั่งถึงที่พักตัวเอง ตัวนี้แปลกนะครับ คนที่เป็นคนกลุ่มเงาะ ถึงแม้จะอยู่ในป่า นะครับแต่ว่า กลัวผีมาก พอเวลาตั้งที่อยู่ตั้งที่อาศัยแล้วเนี่ยนะครับ พอจะมีการขับถ่ายพวกนี้จะเดินออกไปถึงจุดที่ตัวเองเดินได้ไกลที่สุดหรือกล้าเดินไปขับถ่ายนอกบ้าน หรือนอกทับตัวเอง แล้วเวลาขับถ่ายนะครับก็จะขับถ่ายไล่เข้ามาเรื่อยๆ นะไล่เข้าบ้านใกล้บ้านใกล้บ้านใกล้จนกระทั่งถ่ายจนกระทั่งถึงบ้านเมื่อไหร่ปั๊บก็ย้าย นะครับนี่อีกหนึ่งเหตุนอกจากการที่มีคนตายหรือว่าอาหารหมด อีกหนึ่งเหตุก็คือว่า เมื่อมีใครมาขอเด็กๆในหมู่บ้านของตัวเองไปเลี้ยง พอถูกรบกวนปั๊บผู้นี้ก็จะ หนีเลย นะมีพฤติกรรมอีกหลายอย่างที่น่าสนใจและน่ารักนะครับของคนกลุ่มนี้ซึ่งจะเอามาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไปกันแล้วกันนะครับ คราวนี้ในส่วนของ พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 5 ท่านเขียนนำเอาไว้บอกว่า ภาษาที่พูดซึ่งเป็นภาษากอยแท้แปลกจากภาษาไทยและภาษามาลายูไกลมาก มีหางเสียงคล้ายภาษาอังกฤษและเยอรมันบ้างแต่ไม่ครบทุกสำเนียง ดูเหมือนว่าภาษากอยแท้จะมีคำน้อยนัก จึงต้องใช้ภาษาไทยและภาษามาลายูปนเข้าไปมาก อาหารปกตินั้นมีเผือกมันเป็นที่ตั้ง แต่มักจะได้กินข้าวเสมอเป็นปกติ โดยหาสินค้ามาแลกดังที่ว่ามา ผลไม้ทุกอย่างเป็นอาหาร สัตว์ต่างๆชอบข้างเป็นพื้นนะข้างนี่ก็คือสัตว์คล้ายๆลิงนั่นแหละครับนะอาจจะย่างไว้กินเป็นของแห้งประจำไม่ขาดได้ นอกนั้นนกเป็นพื้น เว้นแต่บางอย่างอาจจะมีเช่นไก่ป่าเป็นต้น ถือว่ารังควานแรง สัตว์สีเท้ากินน้อยนัก มักจะเป็นสัตว์ของเลี้ยงซึ่งได้ไปจากคนไทยหรือมาลายู และสัตว์ป่าเช่นเนื้อทรายเป็นสัตว์ที่มีรางควานมาก ไม่ได้เป็นอาหารประจำของพวกนี้ ถ้าเป็นอาหารป่าที่เขาหาได้เอง ใช้เผาไฟกินทั้งนั้น เว้นไว้แต่หุงข้าวหรือแกง ซึ่งได้เรียนไปและได้ภาชนะจากคนไทยหมายความว่า ของพวกที่รู้จักการปรุงนั้นนะครับจะต้องมีคนอื่นเป็นคนสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยนะครับ ให้ภาชนะไปใช้ ให้ความรู้ในการปรุงนะครับ แต่ว่าก็ทำได้อย่างเร็วๆง่ายๆ ของนอกจากอาหารปกติซึ่งเป็นเครื่อง เพิ่มเติมจากความต้องการเช่น เกลือน้ำตาลพริกตะไคร้มะพร้าวผลไม้ของสวนยาสูบสุราพวกนี้ แลกได้จากคนเหมือนกันแต่ใช้น้อย นะครับถ้าถามว่า วันนี้ เงาะป่ายังคงใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่ไหมก็ตอบได้เต็มปากว่าถึงแม้เวลาจะล่วงเลยไปจากเวลาที่พระราชนิพนธ์เรื่องนี้เป็นร้อยปีทุกวันนี้เงาะป่าก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่นะครับก็คือว่า ยังคง ไม่ได้เห็นคุณค่าอย่างจริงจังของเม็ดเงิน รู้จักค่าเงินนะครับ รู้ว่าเงินซื้อของได้ แต่ว่าไม่ได้ให้ความ สนใจอย่างจริงจัง และพอเวลาที่ได้ของจากป่ามาเนี่ยนะครับ พอเวลาที่เอามาส่งตามร้านค้าที่อยู่ในเมือง เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกครับว่าตีเป็นเงินเท่าไหร่ ดูว่าจะเป็นการแลกของกันซะมากกว่า และเขาก็จะรู้ว่า ถ้าได้น้ำผึ้งมา1ปี๊บ นะ1ปี๊บไปส่งร้านนี้ร้านนี้ให้ของมาเยอะกว่าอีกร้านหนึ่งนะถ้าร้านไหนให้ของเยอะกว่าเขาก็จะส่งร้านนั้นกันอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ในเรื่องของรังควานพวกนี้เดี๋ยวจะต้องมีเรื่องเล่าให้ฟังกันอีกเพราะว่าพวกนี้ถึงบอกว่าถึงแม้จะอยู่ป่าแต่กลัวผีมากนะครับ รังควานที่ว่านั้นก็จะเป็นเรื่องของการที่เชื่อว่า ถ้าหากว่า ต้องไปฆ่าสัตว์ใหญ่แล้วเนี่ย ผีของสัตว์ใหญ่นั้นจะทำการบางสิ่งบางอย่างให้คณะหรือพวกของตัวเองนั้นได้รับความเดือดร้อนได้ ดังนั้นจึงต้องมีการปัดเป่าซึ่งเป็นเรื่องใหญ่โตทีเดียวนะซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยคุยให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ในพระราชนิพนธ์ความนำบอกว่า ยาที่เป็นโอสถวิเศษของพวกนี้ ก็คือเรื่องออกลูก ธรรมดาของพวกกอยมีลูกถี่นะครับตามปกติของพวกเขามักกล่าวว่ามีปีละคน แล้วก็มียาทำด้วยพฤกษชาติซึ่งคนไทยคนมลายูแถบนั้นไปขอร้องมาใช้กันอยู่โดยมาก แต่ไข้เจ็บอย่างอื่นใช้ยาน้อย รักษาด้วยอาบน้ำกับผิงไฟเป็นต้น นะครับ ในส่วนของฤดูกาลตามความสุขของพวกนี้หน้าหนาวอาศัยกองไฟผิงเป็นพื้น เพราะ ถ้าไม่ใครจะมีพรผ้าเนี่ยนะครับไม่ค่อยที่จะมีใช้พอที่จะนุ่งจะห่มกัน บางทีก็มีอันตรายด้วยไฟบ่อยๆ แต่เวลากลางวันยังเป็นเวลาสบายเที่ยวได้มากหาอาหารได้มาก ครั้นถึงฤดูร้อนเป็นสบายที่หนึ่ง เป็นเวลาที่เที่ยวป่าขับร้องฟ้อนรำ อาหารบริบูรณ์ทุกอย่าง ครั้นตกถึงฤดูฝนเป็นเวลาที่ไม่สบายเลย ทับก็ไม่พอที่จะคุ้มฝนต้องอาศัยอยู่ในถ้ำ พื้นแผ่นดินก็เต็มไปด้วยทากและสัตว์เสือกคลานต่างๆเดินไปข้างไหนก็ยาก ที่กลัวอย่างนั้นก็คือพวกนั้น เขาเรียกกันว่าฝนร้อน คือฝนตกลงมาแล้วอากาศยังอับอ้าวนั้นหายใจไม่ค่อยจะออก แล้วถ้าหากว่าเจออากาศอย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังครับว่ากันว่ามักจะเจ็บมักจะไข้แล้วก็มักจะเป็นไข้ป่า วิธีที่ใช้กัน ที่จะทำให้ไม่เป็นไข้ป่าก็คือ จะทาแป้งขาวๆตามลูกคาง ทาที่แก้มแล้วก็ทาที่หน้าผากนะครับบางทีก็ใช้เชือกรัดที่กลางลำคอให้ตึง ซึ่งเขาเชื่อกันว่าวิธีการเหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องที่จะกันไข้ป่านะฮะอันนี้คือในส่วนที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบอกบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเงาะป่าให้เราฟัง แต่ว่าในส่วนที่น่าสนใจว่าวันนี้เขาก็ยังคง ดำเนินชีวิตอยู่คล้ายๆกับอย่างนี้เหมือนกันเรื่องของความเชื่อยังคงชัดเจนนะครับ แล้วก็เจ้าวิธีการที่ทาแป้งขาวๆตามลูกคางตามตัวเขาไม่ใช่เฉพาะแค่เพียงกันไข้ไม่สบายเท่านั้น ในยุคที่เขายังไม่ถูกจำกัดบริเวณนะครับเวลาที่เขาจะย้ายไปไหนกันแล้วแต่เขาก็จะเอาพวกขี้เถ้าบ้างจะเอาขี้ดินบ้างเนี่ยนะครับมาทาตามเนื้อตามตัวก่อนเดินทาง เพื่อที่ว่าเขาบอกว่า จะได้รอดพ้นจากภยันตรายต่างๆแต่ว่าจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่า ในยุคที่เขายังคงขยับขยายย้ายไปโน่นย้ายไปนี่ได้นะครับเขาไม่ค่อยเป็นโรคผิวหนังเพราะว่ามีการใช้ขี้เถ้ากับดินเนี่ยทาตัวบ่อยแต่วันนี้เมื่อเขาถูกจำกัดบริเวณเขากลับเป็นโรคผิวหนังมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอีกวันนี้เวลาของเราหมดลงอีกแล้วครับวันนี้ผมวัฒนบุญจับคุณขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ผู้กว้างขวางที่แท้จริงในครั้งนี้ คุณอารมณ์ก็แวะเวียนมาทักทายค่ะ ช่วย